แต่ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ล่าสุดวันนี้มีข่าวอัปเดตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นการอัปเดตมาจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ แจ้งบอกว่าบริษัท เอส ซี จี Packaging จำกัดมหาชนหรือว่า เอส จี เอส ซี จี พี ค่ะ เป็นการแจ้งว่านางศุภจี สุธรรมพันธ์ กรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบได้ลาออกจากการเป็นกรรมการและกรรมการชุดย่อยของบริษัทแล้วนะคะ เนื่องจากมีภารกิจอื่น เช่นเดียวกับบมจ.ธนาคารกสิกรไทยหรือว่า เค แบงก์ ค่ะ แจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าคุณศุภจีกรรมการที่ไม่เป็นผู้บริหารและนายอรรถพลฤกษ์พิบูลกรรมการอิสระได้มีหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งกรรมการธนาคารและทุกตำแหน่งในธนาคารมีผลตั้งแต่วันนี้นะคะ ขณะที่บริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชนแจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าคุณศุภจีกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทได้ลาออกมีผลตั้งแต่วันนี้เหมือนกัน เนื่องจากติดภารกิจอื่นที่ต้องอุทิศตนในการทำงานเต็มเวลาถึงซึ่งคุณศุภจีเองก็อย่างที่บอกค่ะว่าถูกทับทามใช่ไหมคะถ้าเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ นอกจากนี้นะคะ ช่วงบ่ายวันนี้ที่ดุสิตธานีค่ะก็จัดงานแถลงข่าวทิศทางของดุสิตธานีต่อจากนี้ ซึ่งมีคุณชนินทร์โทนวนิกนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทดุสิตธานี ก็ขึ้นมากล่าวถึงการอำลาตำแหน่งกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มของคุณศุภจีโดยที่คุณศุภจีเนี่ยก็ได้ออกมากล่าวถึงการไปรับหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะ ว่าการไปรับตำแหน่งนี้ไปด้วยสองเหตุผลมีอะไรบ้างค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะคะที่วันที่ตัดสินใจเนี่ยมีอยู่สองเหตุผลนะคะเหตุผลแรกก็คือคิดว่าในวันนี้เนี่ยประเทศของเรากำลังเจอความท้าทายอย่างหลากหลายมากมายมันจะต้องมีคนที่เข้ามาช่วยในเรื่องที่เป็นเรื่องของปากท้องเป็นเรื่องของเอ่อการดูแลในเรื่องของเศรษฐกิจในภาพรวมเราก็คิดว่าเราได้มีโอกาสทำงานมาหลากหลายนะคะสมัย ยู ไอ บี เอ็ม เอ่อต่ำทำงานในช่วงเจ็ดปีสุดท้ายของ ไอ บี เอ็ม เนี่ยอยู่นอกประเทศนะหลังจากที่เป็นกรรมการผู้จัดการที่ประเทศไทยแล้วเนี่ยก็ออกไปอยู่ที่ region ไปอยู่ที่ headquarter ที่นิวยอร์กก็ได้เห็นถึงภาพระดับของมหภาคในการตัดสินใจในการวางนโยบายในการทำงานแล้วก็มีโอกาสได้ติดต่อกับองค์กรข้ามชาติมากมาย เราก็คิดว่าประสบการณ์นี้น่าจะมีโอกาสที่จะมาช่วยผลักดันในเรื่องของทางด้านการต่างประเทศที่ช่วยให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้ที่ตัดสินใจเนี่ย
นอกจากนี้นะคะคุณศุภจีก็บอกว่าหลายคนหรือว่าบางคนเนี่ยก็บอกว่าตนเองไม่เคยมีหน้าที่ในระดับประเทศเลยอยู่แต่ภาคเอกชน แล้วจะมาทำงานในส่วนตรงนี้ได้หรือไม่นะคะ จะเข้าใจหรือเปล่า คุณศุภจีก็บอกว่ายอมรับนะคะ แต่ก็มองจากภาคเอกชนเข้าไปเนี่ยตัวเราเองเคยเป็นกรรมการธนาคารที่ดูแลเศรษฐกิจมหภาค
ที่ว่า
เป็นกรรมการบริษัทดูแลการผลิตลงทุนต่างประเทศก็เลยคิดว่าเราน่าจะเอาสองส่วนมาผสมกัน
ตัดสินใจ
ทั้งความสามารถในการติดต่อต่างประเทศ ดูแลแบรนด์ในประเทศ อนาคตก็ต้องไปดูแลอย่างอื่นน่าจะดี แล้วก็เป็นการตัดสินใจข้อแรก ส่วนข้อสองที่บอกมันสั้นคือหมายถึงว่าอายุที่จะมาร่วมครม.นี้ที่มีแค่สี่เดือนใช่ไหม
สี่เดือน
บอกเอ๊ะสี่เดือนเนี่ยมันสั้นไปหรือเปล่า จะทำอะไรหยิบจับตรงไหนได้ จะแก้อะไรตรงไหนได้หรือเปล่า คุณศุภจีเองก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออายุไม่นานก็จริง
ช่วยทำต่อ
หยิบจับอะไรเป็นสิ่งสำคัญก็ต้องหยิบจับมาทำก่อนให้เห็นผลโดยเร็ว
มีเดียว
แล้วก็มีรากฐานทำให้คนต่อๆไปนั้นนะคะจากนั้นเนี่ยจะเลือกตั้งก็ดูแลรัฐบาลใหม่ประมาณ
ก็
เจ็ดถึงแปด เดือนตัดสินใจง่ายมากจะได้เข้าวัดเหมือนเดิม
มาแล้ว เดือนนะคะ
ก่อนทิ้งท้ายว่าหลังจากจบภารกิจไม่นานจะกลับมาของานใหม่ค่ะ
เจ็ดแปดเดือน นะคะแล้วก็ไป
อันนี้คือทิ้งทวนไว้
เหมือนเดิมนะคะ
คุณศุภจีนี่น่าจะชัดแล้วนะคะ
ค่ะ
น่าจะเป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ก็คือ ที่คิดว่า
อย่างที่บอกนะคะว่าโฉมหน้าครม.เศรษฐกิจของคุณอนุทินเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับกระแสชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นการไปดึงเอาดร.เอกนิตินิติทันประภาสลูกหม้อกระทรวงการคลังนะ
ค่ะ
คือมีคนบอกว่าคุณเอกนิติเนี่ยถ้ายังอยู่ใน ราชการอยู่เนี่ยนะคะก็โอ้ไปถึงปลัดแน่นอนแต่ก็เสียสละมาเป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหรือแม้กระทั่งคุณศุภจีชมหน้าค่าตาของครม.เศรษฐกิจเนี่ยได้รับคำชื่นชม
อืม